ด็อกเตอร์ชาลอทีวี ภูมิใจเสนอ ครับกลับมาในช่วงที่สองนะครับช่วงของคุยกฎหมายให้ฟังกับผมดรชาลอ Talk Around the World นะครับก็ มาเรื่องของประเด็นนะครับจีนกับอเมริกาก็ยังสนุกสนานฮะ คู่ฟัดคู่เหวี่ยงกันในเวทีโลก และเรื่องนี้นะครับเมื่ออเมริกาเองนะครับเดินเครื่องเต็มที่ ยังไงก็ไม่ยอมนะครับหลังจากที่ ดูท่าทีของ ดับเบิลยู เอช โอ แล้วเนี่ย ทำไมอวยจีนเหลือเกิน อเมริกาบอกว่าเอาแล้วฮะ ไม่ทบไม่ช่วยเหลือและเงินบริจาคประเภทสองไม่เอาละ แต่ประเภทแรกเป็นเรื่องของค่าสมาชิกก็ยังจ่ายปกตินะจ่ายตามฐานะเศรษฐกิจเพราะ ดับเบิลยู เอช โอ เนี่ยมีเงินบริจาคอยู่สองประเภท ประเภทแรกนะฮะเป็นเงินสมาชิกสมาชิกที่จ่ายไม่เท่ากันนะครับรัฐใดมีเศรษฐกิจดีก็ต้องจ่ายเยอะแต่รัฐใดมีเศรษฐกิจไม่ค่อยดีก็ต้องจ่ายพอความพอสมควรตามความเหมาะสม รายได้ประเภทที่สองเป็นรายได้จากบริจาคหรือจากโครงการทั้งหลายนะครับ แล้วก็อเมริกาเป็นประเทศที่บริจาคสูง มากสูงสุดมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่ง แล้วล่าสุดนะครับจีนเองก็มีเรื่องของการบริจาคเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกัน นะครับค่าสมาชิกจีนก็จ่ายคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับในการเพิ่มเงิน ค่าสมาชิกให้กับ ดับเบิลยู เอช โอ และเงินบริจาคจีนก็บริจาคเช่นเดียวกันในช่วงของการแพร่ระบาดโคโรนาไวรัสนั้นจีนได้บริจาคเดี๋ยวสองครั้งครั้งแรก บริจาคยี่สิบล้านเหรียญ ต่อมานะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วจีนก็บริจาคเพิ่มอีกสามสิบล้านเหรียญสหรัฐ เพื่อให้กับทางด้านของ ดับเบิลยู เอช โอ นั้น ไป มีงบในการที่จะบริหารจัดการในการที่จะรณรงค์เรื่องของการ แก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของโคโรนาไวรัสอ่ะ มาดูทางด้านกฎหมายบ้าง หลังจากที่ทางด้านของ นายเอริกชมิช ซึ่งเป็นอัยการสูงสุดของรัฐมิสซูรี นะครับ ได้ยื่นฟ้องเรียกค่าเสียหายทางศาลแพ่งต่อศาลกลางอเมริกาแล้วก็มีการรอยเตอร์เองก็มีการเสนอข่าวไปทั่วโลก โฆษกจีนก็ออกมาโต้บอก ร ข้อกล่าวหาไร้สาระ นะครับหลังถูกที่หลังจากถูกทางด้านของรัฐมิสซูรีฟ้องเรียกค่าเสียหายบอกโอ้ยไร้สาระ นะ ทางด้านของนายเกิงเกิงซวง นะครับ โฆษกกระทรวงต่างประเทศของรัฐบาลจีนก็ออกมาตอบโต้เมื่อวันพุธที่ ยี่สิบสอง ที่ผ่านมา ว่าข้อกล่าวหานี้ไม่มีอะไรนอกจากความไร้สาระ ไม่มีความเป็นแก่นสาร โดยปราศจากพื้นฐานรองรับทั้งข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายอ้าว บอกโอ้ยตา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 ย นะ คุณเอากฎหมายมาตุภูมิพระราชบัญญัติป้องกันมาตุภูมิที่มาฟ้องในประเทศคุณ แล้วจะให้ฉันไปสู้คดียังไงมันก็แพ้คุณอยู่ยังข้ามอ่า แต่แน่จริงไปศาลโลกไหมล่ะ อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ผมพูดเองนะ ไม่มีเลยผมพูดเองคำๆนะอย่าไปซีเรียสนะใครที่เป็นเชียร์จีนใครเชียร์อเมริกาอยู่ฟังรายการแล้วก็ ใจกว้างนิดนึง ผมเองก็ไม่อยากให้ทะเลาะกันไม่อยากให้เกิดโรคระบาดหรอกอยากให้ทำมาหากินหรือต่อ ค้าขายซึ่งกันทั้งประเทศสามัคคีกันนะ ต่างคนก็ทำธุรกิจกันไปแต่ว่าทำไมใช้เรื่องเล่ห์เหลี่ยมธุรกิจ บีบคู่ต่อสู้นี่ผมว่ามันไม่ใช่อ่ะมาที่เรื่องคดีต่อ เขาบอกว่า ในเกิงสวงบอกว่าการฟ้องร้องคดีแพ่งที่ยื่นต่ออเมริกาซึ่งมีนายเอริกสมิธอัยการสูงสุดแห่งรัฐมิสซูรี เป็นโจทก์กล่าวว่าจีนหลายๆข้อหานั้น รวมทั้งใช้คำว่าประมาทเลินเล่อ และในคำฟ้องยังระบุว่ารัฐมิสซูรีและพลเมืองของรัฐได้รับความลำบาก ที่อาจมีมูลค่า หลายหมื่นล้านดอลลาร์จากความเสียหายทางเศรษฐกิจ จึงขอเรียกร้องเงินค่าชดเชยจากรัฐบาลจีน โดยอ้างว่ารัฐบาลจีนนั้นโกหกชาวโลกเกี่ยวกับความเป็นอันตรายและลักษณะของการแพร่เชื้อโรคของโควิด สิบเก้า ปิดปากผู้เปิดโปง และแทบไม่มีอะไรเลยเพื่อหยุดการแพร่ระบาดของโรค นอกจากนี้นะครับในคำฟ้องยังบอกว่าจีนเองนะครับกักตุนหน้ากากอนามัย และชุดป้องกันเรื่องของการส่วนบุคคลหรือเรียกว่า พี พี อี ท่านนั้นก็ในเสิงก็บอกเฮ้ย มันมั่วไปหรือเปล่าท่านท่านอัยการเพราะว่าทรัมป์ซึ่งเป็นประธานของท่านเองยังออกมาชื่นชม นะว่า จีนเนี่ย มีกระบวนการรับมือนะครับกับการตอบโต้เรื่องของการแพร่ระบาดอย่างดี นะและก็ ที่สำคัญก็คือว่าเจ้าหน้าที่อาวุโสของอเมริกาเนี่ยก็ยังไปได้ก็ยังไปเยือนที่ประเทศจีนด้วยกล่าวชื่นชมประเทศจีนว่ามีการรับมือกับโคโรนาไวรัสได้อย่างเป็นเยี่ยมดีเยี่ยม นะ แต่พักหลังเนี่ยพอกลับมาประเทศไทยพูดได้ยังไงไม่ใช่กลับมาประเทศไทยกลับมาที่อเมริกากลับมาพูดยังไงว่าเป็นไชน่าไวรัสเนี่ยก็เลยกลายเป็นจีนที่เดือดสิ พูดอย่างนี้ได้ยังไง นะไปหาว่าเป็นไชน่าไวรัสเนี่ยก็เลยมีเป็นประเด็นที่มีการ ยกระดับนะครับถ้อยคำโวหารนะครับทำให้เกิดการประณามจีน ดังนั้นเนี่ยทุกอย่างนะน่าจะเป็นเรื่องของการเมืองหรือเปล่า เรื่องของการเมืองระหว่างประเทศหรือเปล่าอันนี้เอาว่ากันไป นะ อ่ะก็เป็นเรื่องของจีนก็บอกว่าเฮ้ยนะ อะไรกันถ้าจะฟ้องจริงนั่นนั่นไปเนี่ย ไปศาลระหว่างประเทศนั่น นะ ก็ต้องติดตามดูนะครับจีนก็บอกว่าเอาละเมื่อจีนก็ออกมาปฏิเสธเสียงปากแข็งเสียงแข็งว่าเอ้ยคุณฟ้องที่ประเทศอเมริกาไม่ไปหรอก บ้าไงฟ้องที่อเมริกาเท่ากับปิดเอ่อปิด ปิดประตูตีเอ่อปิดบ้านตีหัว <laughs> ปิดประตูตีแมวสิ <laughs> บอกไม่เอานะยังไงก็ไม่ขึ้นไปขึ้นไปว่ากันที่ศาลโลกเออน่าสนใจอ่ะเดี๋ยวจะเป็นยังไงไปดูที่ท่าทีของนักวิชาการกฎหมายระหว่างประเทศมีท่าทีกับเรื่องของการฟ้องคดีระหว่างอเมริกา ของทนาย ประจำรัฐแต่ละรัฐเนี่ยนะฮะมีการที่จะฟ้อง ที่ ศาลกลางและจะไปฟ้องที่ศาลระหว่างประเทศนั้น สามารถจะทำได้หรือขอบเขตอำนาจศาลมีแค่ไหน เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาช่วงนี้ พักสักครู่ครับ